การตัดผมมันก็เป็นเรื่องที่จริงจังมากเลยนะ แล้วคุณไม่ควรที่จะเชื่อใจใครทั้งนั้นแหละ เพื่อที่จะทำผมแบบนี้ น่าสงสารจูจัง ช่างตัดผมโอลิเวียไม่ได้สนใจเธอเลย ดูเหมือนว่าพวกเธอจะทะเลาะกันแล้วล่ะ เธอตัดผมจูซะสั้นจุ๊จู่เลย โอลิเวียเจอปัญหาใหญ่แล้วล่ะ พวกเธอทะเลาะกันเสียงดังมาก ร้านข้างๆก็เลยโทรหาตำรวจ จูและโอลิเวียก็เลยโดนจับเข้าคุก ไปสอบปากคำว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งสองพยายามจะติดสินบน เพื่อให้พวกเธอได้อยู่ในห้องขังที่ดีที่สุด แต่ดูเหมือนว่าจูจะโชคร้าย ในห้องขังเขาไม่รับบัตรเครดิตหรอกจ้า แต่โอลิเวียมีเงินสด คราวนี้เธอก็เลยโชคดี
Peace.
โทษทีนะจู
Oh.
โอลิเวียโชคดีมากเลยล่ะ ที่เอาเงินสดมาด้วยอ่ะ ตอนนี้เธอก็สามารถไปพักผ่อนในห้องขังสุดหรูหราได้แล้ว
What?
ตอนที่คุณเจ้าหน้าที่กำลังสำรวจความหล่อของเขาอยู่ จูก็เจอผมที่เพิ่งโดนตัดมา เธอเลยกะจะใช้มันเพื่อที่จะหนีออกจากห้องขัง เธอใช้มันทำเป็นหนวดแล้วก็ยืมหมวกของคุณเจ้าหน้าที่ ตอนนี้เธอดูเหมือนคุณเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะ แล้วดูเหมือนว่าคุณเจ้าหน้าที่นาธานคิดว่าเขาเผลอจับคุณตำรวจเข้ามาเข้าคุกซะอย่างนั้น เขาก็เลยต้องช่วยสักหน่อย
I'm sorry.
ตอนนี้คุณออกไปได้เลยครับ โว้วดูนี่สิ หนวดคุณสวยมากเลยอะคุณเจ้าหน้าที่นาธานสงสัยเอามากๆ ดูนี่สิ นี่แหละหลักฐาน เขาโดนหลอกแน่นอนเลย พยายามได้ดีนะจู แต่วันนี้เธอไม่ได้ออกไปจากที่นี่หรอก หนวดนี้มันก็ดูดีจริงๆอะแต่แผนล้มเหลวแล้วล่ะ โอลิเวียชอบห้องขังสุดหรูหรามากเลย แต่เธออยากจะแต่งตัวสักหน่อย ผมของเธอสวยแล้วล่ะ แต่ชุดของเธอนั้นไม่เข้ากับเธอเลย นี่แหละผลลัพธ์ ชุดสีส้มสุดเก๋ เขาบอกกันว่าสีส้มนี่แหละเทรนด์ใหม่เลยนะ ผมแบบเกาหลีก็กำลังมานะช่วงเนี้ย คุณเจ้าหน้าที่นาธานก็อยากทำเหมือนกัน
Wow.
จูกำลังเบื่อกับการอ่านนิตยสารเล่มนี้ เธออ่านมันมาเป็นพันรอบแล้วล่ะ ก็แน่อยู่แล้วล่ะ ห้องขังเก่าๆแบบเนี้ยมันน่าเบื่อมากเลย บางทีคุณเจ้าหน้าที่อาจจะช่วยเธอได้ ช่วยหานิตยสารใหม่ให้ฉันทีได้ไหมคะ แต่คุณเจ้าหน้าที่นาธานเขาตลกสุดๆเลยนะ เขาเอานิตยสารเล่มใหม่ เกี่ยวกับ 250 ผมยาวสุดเก๋มาให้เธอ เธอจะอ่านไปทำไมล่ะ แต่เธอก็ใช้ประโยชน์จากมันได้นะ มาช่วยเพิ่มทักษะยังไงล่ะ มันก็น่าจะดีนะ แต่สุดท้ายรองเท้าของเธอก็พัง บางทีข้าวโอ๊ตเหนียวๆแบบเนี้ย ก็อาจจะไม่ได้แย่ไปซะหมดนะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ข้าวโอ๊ตเหนียวๆหรอ เทอีพ็อกซี่เรซินลงในแม่พิมพ์ ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปด้วย อบมันด้วยโคมไฟ UV จากนั้นก็เอามันออก แล้วติดมันเข้ากับรองเท้า อบมันอีกครั้ง ระบายสีมันและเพิ่มกากเพชรเข้าไปหน่อย ดูนี่สิ ตอนนี้รองเท้าก็ดูเหมือนใหม่แล้วล่ะ
อื
ไม่มีใครรู้เลยล่ะว่ามันเคยพังมาก่อนน่ะ
ม
เยี่ยมมากเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าคราวนี้จะต้องซ่อมอะไรที่ใหญ่กว่ารองเท้าแล้วล่ะ ขออีกถ้วยได้ไหมคะ ข้าวโอ๊ตเหรอ นี่โอลิเวียจ้า โอลิเวีย นี่เรียกว่าข้าวโอ๊ตนะ ดูเหมือนว่าโอลิเวียจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ อย่างน้อยเธอก็มีเงินมาด้วยแหละ เธอก็เลยสามารถใช้มันซื้ออาหารสุดพิเศษในเรือนจำได้
Thanks.
แต่จูไม่มีทางเลือกแบบนั้นหรอก
Okay.
ที่นี่เขาไม่รับบัตรเครดิตกันน่ะ งั้นจูก็เลยทำได้แค่กินข้าวโอ๊ตต่อไป เสียใจด้วยนะ แต่ดูเหมือนว่า จูจะเจออะไรเด็ดๆใต้โต๊ะนี้แล้วล่ะ โอลิเวียไม่มีปัญหากับเรื่องอาหารเลย ตอนนี้สงสัยเธอจะกินเข้าไปเยอะเกิน โอลิเวียน้ำหนักขึ้นนิดหน่อย ถ้าเป็นแบบนี้ เธอก็เลยหนีออกไป ตอนที่คุณเจ้าหน้าที่ไม่อยู่ไม่ได้หรอก ส่วนจูนั้น เธองดอาหารมาหลายมื้อ เพราะเธอไม่อยากกินข้าวโอ๊ตแบบนั้น เธอก็เลยสามารถแอบออกมาจากห้องขังได้ แต่คุณเจ้าหน้าที่คอยจับตาดูเธออยู่นะ จูต้องกลับเข้าไปในห้องขังแล้วล่ะ คุณเจ้าหน้าที่นาธานพยายามใช้กุญแจมือของเขาอยู่ สงสัยจะต้องใช้เวลาอีกสักพักแหละ งั้นจู เธอก็เลยกลับเข้าไปในห้องขังด้วยตัวของเธอเองเลย เธอไม่อยากจะรอคุณเจ้าหน้าที่แล้วล่ะ เขาใช้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
Oh yeah!
เขาใช้เวลานานมากในการแก้ปัญหาพวกนี้ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้จูจะโชคดี มีของมาส่งให้เธอด้วยล่ะ เอากระป๋องมาแบบนี้ แปะดินอเนกประสงค์เข้าไป เว้นพื้นที่ไว้ให้เครื่องสำอางด้วยนะ ติดดินอเนกประสงค์สีแดงลงไปบนฝา ติดไปให้ทั่วเลย แปะแผ่นที่ดูเหมือนพายลงไป ระบายสีลงไปด้วยสีอะคริลิก และเคลือบด้วยสีใส โรยแป้งลงไปนิดหน่อย เรียบร้อยแล้วล่ะ ตอนนี้มันก็ดูเหมือนพายสุดๆเลย ไม่มีใครรู้เลยด้วย แถมมีทุกอย่างที่เธอต้องการ แต่ไม่มีลิปสติกหรอ แบบนี้จูจะทำยังไงนะ
Do you have in a medium?
โอ้โอ
Let's see. We have in red and medium.
ดูเหมือนว่าคุณย่าของจู จะเผลอใส่ลิปสติกลงไป
No, I want it.
ในพายผิดอันน่ะ
<laughs>
โอลิเวียชอบฟังเพลงมากเลยล่ะ แต่เธอเบื่อเพลงของคุณเจ้าหน้าที่แล้ว เพราะว่าเขามีแค่เพลงเดียวน่ะ โอลิเวียอยากได้นักดนตรีตัวจริง ถ้าได้เงินแบบนี้คุณเจ้าหน้าที่นาธานก็พร้อมจะทำทุกอย่าง แม้กระทั่งไปพานักดนตรีตัวจริงจากข้างถนน เข้ามาเล่นให้เธอฟัง ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
Whoa!
แค่เข้าไปเล่นคอนเสิร์ตเอง พอเธอเล่นเสร็จ เดี๋ยวฉันจะปล่อยเธอนะ นักโทษ เขาก็ต้องการความบันเทิงเหมือนกันนะ
Okay. Hey!
คุณนักดนตรีโชคดีจังเลย โอลิเวียให้ติปเธอด้วยแหละ ในเวลาเดียวกัน จูก็พยายามที่จะแหกคุกอยู่ ด้วยทุกวิถีทางที่เธอจะทำได้ ทำตุ้มหูแบบนี้ด้วยดินโพลิเมอร์ ติดห่วงเข้าไป และอบมัน ติดเพชรวิบวับลงไปด้วยนะ คุณเจ้าหน้าที่นาธานกำลังจะมาจับจู แต่เขาทำผิดพลาดนิดหน่อย เขาต้องการความช่วยเหลือแล้วล่ะ ว้าว ตุ้มหูของเธอไขกุญแจมือได้พอดีเลยอะ
What?
แบบนี้มันจะไขกุญแจห้องขังได้ไหมนะ ไขได้ด้วย กุญแจเพื่ออิสรภาพของจู อยู่กับเธอมาตลอดเลยล่ะ ใครจะไปรู้กันนะ
What? Oh.
ดูเหมือนว่าโอลิเวียก็วางแผนจะแหกคุกเหมือนกัน เธอรู้วิธีการขโมยกุญแจ แต่เธอไม่ได้อยากจะเปิดห้องขังหรอกนะ คุณเจ้าหน้าที่รู้แล้วล่ะว่ากุญแจหายไป แล้วโอลิเวียเอามันไปทำอะไรนะ ห้องขังก็ยังปิดอยู่เลย โอลิเวียเอามันไปเพื่อ หวีผมของเธอไงล่ะ มันก็ยากหน่อยนะที่จะนอนหลับในห้องขังที่ไม่ค่อยสบายแบบนี้ โดยเฉพาะถ้าผมของคุณมีหนูเต็มไปหมด แต่จูไม่ใช่คนเดียวหรอกนะที่กลัวหนูอ่ะ คุณเจ้าหน้าที่นาธานก็กลัวหนูเหมือนกัน เครดิตการ์ดนี่จะมีประโยชน์ยังไงนะ ถ้าคุณไม่สามารถใช้มันได้ นายร้องไห้ทำไมอ่ะ คุณเจ้าหน้าที่นาธานเสียใจมากเลย เกิดอะไรขึ้นหรอ ตราตำรวจของเขาหายไปอ่ะ แบบนี้บัตรเครดิตของจูต้องช่วยได้แน่นอน ตัดบัตรเครดิตออกมาแบบนี้ ทามันลงไปด้วยอีพ็อกซี่เรซิน ติดดาวเข้าไปแล้วอบมันด้วยโคมไฟ UV เพิ่มรายละเอียดอีกเล็กน้อยแล้วก็เอาเข้าไปอบอีกครั้ง ระบายสีมันและเติมตัวอักษรเข้าไปด้วยนะ ติดเข็มกลัดเพิ่มเข้าไป เรียบร้อยแล้วล่ะ ตอนนี้จากบัตรเครดิตก็กลายเป็นตราสุดพิเศษได้แล้ว วันนี้คุณเจ้าหน้าที่นาธานคงไม่โดนไล่ออกแล้วล่ะ ต้องขอบคุณจูนะ เขาเลยตัดสินใจจะปล่อยเธอไปเพื่อเป็นการตอบแทน แต่เขาทำกุญแจหายอ่ะ อ๋อ โชคร้ายจังเลย สุดท้ายคุณเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าสาวๆรับโทษมาพอแล้วล่ะสำหรับเรื่องการทะเลาะวิวาท งั้นก็ถึงเวลาปล่อยตัวแล้ว หลังจากที่พวกเธอได้เข้ามาอยู่ในห้องขัง มันก็ช่วยให้พวกเธอไม่ทะเลาะกันแล้วล่ะ
Yes, I really like.
โอลิเวียก็เลยจะตัดผมให้จูใหม่ แต่จูบอกว่าเดี๋ยวเธอจ่ายตังเอง แต่ดูเหมือนว่าคราวนี้ร้านของโอลิเวียจะรับแค่บัตรเครดิตนะ ซึ่งจูก็เอาบัตรเครดิตไปทำเป็นตราให้คุณเจ้าหน้าที่ไปแล้วซะด้วย โอ้โอสาวๆทะเลาะกันอีกแล้วล่ะ คุณชอบเรื่องราวของจูและโอลิเวียไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick